สะเทือนขวัญ BJ สาวเกาหลีชื่อดังถูกพบร่างถูกทิ้งน้ำในกัมพูชา เว็บไซต์ S Today เผยรายงานคดีสะเทือนขวัญ อายอง สตรีมเมอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ หรือ BJ Broadcasting Jockey วัย 33 ปีถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอย่างน่าสะเทือนใจในประเทศกัมพูชา ในสภาพถูกห่อด้วยผ้าสีแดงและถูกนำไปทิ้งในแอ่งน้ำก่อนตำรวจจะสืบสวนพบว่า ผู้ก่อเหตุเป็นคู่สามีภรรยาชาวจีน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นกัมพูชา ระบุว่าตำรวจพบศพหญิงนิรนามในแอ่งน้ำในพื้นที่จังหวัดกันดาร ชานเมืองพนมเปญเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจคดีอาญาท้องที่สอบสวนคดีนี้ ในตอนแรกคาดว่าเหยื่อเป็นนักท่องเที่ยวหญิงสาวเกาหลีใต้ ก่อนที่ต่อมาจะยืนยันว่าเป็นศพของ BJ สาวคนดังรายดังกล่าว ตามรายงานเผยว่าอายองหรือชื่อเต็มระบุว่าเบียนอาอิงเป็น BJ สาวที่มีชื่อเสียงบนอินเทอร์เน็ต แพลตฟอร์มหลักสำหรับถ่ายทอดสดแอฟริคาทีวีของเธอมีสมาชิกผู้ติดตาม 150,000 คน และมียอดผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากกว่า 258,000 follower แต่เธอได้หยุด live stream ไปตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และเมื่อไม่นานมานี้ เธอได้ประกาศผ่านทางแคปชั่นบนอินสตาแกรมระบุว่าเธอต้องการจะยุติบทบาทการทำอาชีพเป็น BJ อยากใช้ชีวิตใหม่ของอายองในฐานะคนธรรมดา จากการสืบสวนของกองกำลังพิเศษซึ่งนำโดยสำนักงานตำรวจอาชญากรรมและตำรวจท้องที่ในกรุงพนมเปญยืนยันว่าได้จับกุมคู่สามีภรรยาจากประเทศจีน ระบุชื่อว่าไลโมชายชาวจีนวัย 30 ปีและไกโม หญิงชาวจีนวัย 39 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญและได้เปิดคลินิกชื่อโบคังคลินิก ทั้งคู่ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้นำศพไปทิ้ง ผู้ต้องหาทั้งสองคนอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุทางการแพทย์ โดยเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้ตายมาที่คลินิกเพื่อฉีดเซรั่ม ก่อนจะมีอาการวูบชักเกร็ง และหมดสติไปในที่สุดหลังผู้ตายเสียชีวิต พวกเขาห่อศพด้วยผ้าสีแดง ก่อนจะนำใส่รถยนต์ขนไปทิ้งที่บริเวณคูน้ำดังกล่าว อย่างไรก็ตามสื่อท้องถิ่นมีการเปิดเผยว่า สภาพศพมีร่องรอยถูกตีอย่างรุนแรงบนใบหน้า และบาดแผลที่ไม่สามารถระบุลักษณะได้อย่างชัดเจน รวมทั้งกระดูกหักฟกช้ำและแผลไหม้ ขณะนี้คู่รักชาวจีนทั้งสองอยู่ระหว่างการควบคุมตัว เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย อย่างไรก็ดี สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่ทราบแน่ชัด ตำรวจกัมพูชาเผยกับสื่อว่า ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนความเป็นไปได้ของการฆาตกรรมและกำลังรอรายงานการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุ การตายที่แน่ชัด ขณะที่ทางด้านตำรวจเกาหลียืนยันว่าเหยื่อสาวได้เดินทางไปประเทศกัมพูชากับคนรู้จัก และเข้ารับบริการที่คลินิกท้องถิ่นจริง ซึ่งอ้างอิงตามรายงานของประเทศกัมพูชา ที่ระบุว่าเป็นคลินิกเสริมความงามของคู่สามีภรรยาชาวจีนดังกล่าว ส่วนทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ระบุว่าจะให้ความช่วยเหลือทางการทูตแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต และจะประสานให้ความร่วมมือกับทางตำรวจกัมพูชาเพื่อติดตามสอบสวนคดีดังกล่าวอย่างใกล้ชิด